สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่ายางวันนี้เริ่มทะยานขึ้นนั่นเองครับ อันดับแรกเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบสามบาทจุดเก้าศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทจุดเก้าศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบห้าบาทจุดห้าสอง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ราคาท้องถิ่น สี่สิบสองบาทจุดห้าสอง ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคา สี่สิบแปดบาทจุดห้าเจ็ด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าแปด ราคาท้องถิ่น สี่สิบห้าบาทจุดห้าเจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทจุดหกหก ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าสอง ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดหกหก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด ยี่สิบบาทจุดแปดสาม ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองหก ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดแปดสาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดเก้าหนึ่ง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองเก้า ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดเก้าหนึ่ง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบเจ็ดบาทจุดศูนย์เจ็ด ราคาที่ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทจุดศูนย์เจ็ด และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบเอ็ดบาทจุดสองสี่ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสามเก้า ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาทจุดสองสี่ นั่นเอง และสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศและชนิดอื่นๆครับ